มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วเป็นที่นิยมปลูก เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่ออกลูกดกมาก เติบโตได้เร็ว ต้านทานโรค และต้านทานแมลงได้ดี รวมถึงสามารถปลูกได้ในทุกสภาพดิน จากคุณสมบัติข้างต้น ก็จะทำให้รู้ว่าการปลูกต้นมะม่วงแก้ว เป็นการปลูกที่แทบจะไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมาก ต้นทุนต่ำ สำหรับต้นมะม่วงแก้วเนี่ยมีอยู่หลายพันธุ์ ได้แก่มะม่วงแก้วโบราณ รสชาติผลดิบจะเปรี้ยว เนื้อเหนียวมีเส้นใย ผลจะเป็นทรงกลม หรือจะเป็นมะม่วงแก้วขาว หรือแก้วขมิ้น บางคนก็ว่ากันว่ามันมาจากเขมร แต่จริงๆภาคกลางก็มีปลูกเยอะนะครับ ที่สิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานี เป็นมะม่วงที่รถขายผลไม้เอาไปขายผลละยี่สิบ
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
นิยมกินดิบมากกว่าสุก ติดผลปีละสองครั้ง แต่ว่าพวงหนึ่งเนี่ยจะมี สามถึงห้า ผล ซึ่งเรียกว่าคุ้มค่ามากๆ สามผลก็ได้ประมาณ หนึ่งกิโลกรัม เวลาแก่จัดจะมีสีเหลืองเหมือนขมิ้น เลยเรียกว่าแก้วขมิ้น พันธุ์ต่อไปคือแก้วเขียว ผลจะมีสีเขียวอ่อน เวลาสุกก็จะเป็นสีเหลือง พบมากในแถบอีสาน พันธุ์ต่อไปก็จะเป็นแก้วดำหรือแก้วแดงนะครับ ผลจะใหญ่ป้อมๆ พบทุกภาคในประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ และพันธุ์สุดท้ายจะเป็นมะม่วงแก้วจุก เป็นพันธุ์ผสมระหว่างแก้วขาวและก็แก้วดำ ตรงขั้วจะนูนขึ้นเล็กน้อยคล้ายๆจุก ข้อดีของมะม่วงแก้วที่ว่าติดลูกดกเติบโตเร็วทนแล้งทนแมลงก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเม็ดมันใหญ่ เนื้อก็เลยน้อย หาทานได้ง่ายโดยเฉพาะตามรถเข็นขายผลไม้ สำหรับผู้ที่ต้องการปลูกเองสามารถทำได้โดยการเพาะเมล็ดเสียบยอดหรือทาบกิ่ง ชอบแดดชอบแล้งควรปลูกขวางตะวัน แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเองหรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ